วันที่ 6 กันยายน พ.ศ. 2567 เวลา 16 นาฬิกา นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายกมล ตราชู รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เข้าร่วมโครงการถนนวิถีชีวิตกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการทั้ง 31 ชุมชน ร่วมชมการประกวดร้องเพลงของตัวแทนนักเรียนระดับชั้นประถมในเขตจังหวัดมหาสารคาม และตัวแทนคลัสเตอร์ชุมชนทั้ง 31 ชุมชน พร้อมมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวด โดยโครงการนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-12 กันยายน พ.ศ. 2567 ภายในงานมีการออกร้านจากผู้ประกอบการเครือข่ายหอการค้า สินค้าธงฟ้าราคาถูก สินค้าชุมชน ผลิตภัณฑ์จากนักเรียน ณ พื้นที่ตลาดสดชั่วคราวเทศบาลเมืองมหาสารคาม บริเวณหน้าว่าที่การอำเภอเมืองมหาสารคาม